ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าการเดินทางของ bijan นั่นเองนะครับถ้าถามว่ากิจกรรมนี้คือกิจกรรมอะไรครับพี่ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมแจกฮีโร่ฟรีสำหรับคนที่ทำภารกิจเสร็จนั่นเองนะครับ แต่ฮีโร่ที่แจกฟรีนั้นไม่ใช่ bijan นะครับ แต่ว่าเป็นฮีโร่ด้านล่างซ้ายนั่นเองนะครับ เนี่ยจะมีแบบว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเดลเซียน มูราด คาเฟนี่ ฟอเรน แล้วก็แอนเนตนั่นเองนะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยเวลาฮีโร่ตัวใหม่มานะครับ มันจะมีกิจกรรมนี้อยู่แล้วล่ะ เป็นกิจกรรมแจกฮีโร่นะครับ แต่ว่าไม่ได้แจก skin เอ้ย แต่ไม่ได้แจกฮีโร่ตัวนั้นๆนะครับ แต่เป็นแจกฮีโร่เฉยๆนะครับ ส่วนฮีโร่เนี่ย ผมคิดว่ามันต้องอที่ส่วนปกติแล้วเนี่ยฮีโร่มาใหม่เนี่ยตอนนี้มันสามารถใช้เหรียญทองซื้อได้แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการทำกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของการสะสมเหรียญทองให้ครบนั่นเองนะครับ โดยอันแรกเนี่ยต้องใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ โดยอันสองอันสามอันสี่เนี่ยไม่รู้ว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่เหรียญนะ แต่ว่าเราจะสามารถหาเหรียญได้จากไหนนะครับ ไปกดไปที่ภารกิจครับ จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ได้จากการ login จากการทำภารกิจห้าเข้าหมด เข้าร่วมโหมด ห้าห้า หรือจัดระดับแหมกระตุกอะไรเนี่ยทำลายป้อมนะครับ แล้วก็จำนวนการเล่นหลังอัปเดตนะครับ นี่เพราะว่าว่าผมคิดว่านะจะมีการอัปเดตใหม่นะเพราะว่า ซีซั่นเนี้ย re-rank วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับหรือว่าสิ้นเดือนนี้นะครับ แน่นอนว่าใบหยานเนี่ยอาจจะมาช่วงนั้นก็ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้นะอาจจะมาเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับอืมแต่ถ้าหลังอัปเดตเนี่ยก็แปลว่ามันต้องมาหลังวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เดือนนี้มีกี่วัน เมษายนมี สามสิบ <laughs> รั่วเลยจำเดือนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับกิจกรรมนี้นะเป็นกิจกรรมทำเพื่อรับ skin ใหม่นะสำหรับคนเอ้ยทำเพื่อรับฮีโร่ใหม่นะสำหรับใครที่มีฮีโร่แล้วนะครับ ก็รับเป็นลูกแก้วแทนแล้วกันนะถ้าถามว่าพี่ครับลูกแก้วเดี๋ยวมันไปทำอะไรได้พี่ ลูกแก้วนะครับสามารถเอาไปแลกนะครับ ไปเล่นในกิจกรรมลอตเตอรี่แบบธรรมดาได้นะครับลอตเตอรี่ทั่วไปนะ โดยสมมติคุณเล่นครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคิดว่าน่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คุณนะครับก็จะได้อันทองมานะครับเป็นลูกแก้ว rare นะครับถ้าถามว่าลูกแก้ว rare เอาไปทำอะไรได้ครับพี่ลูกแก้ว rare นะครับสามารถแลกได้นะครับก็จะมี skin ดังนี้เลยนะครับถ้าถามว่า skin ในนี้ skin ไหนสวยสุดนะครับผมแนะนำเป็น skin นาคลอสนะครับที่คิดว่าสวยสุดแล้วนะครับสำหรับ skin ของซูพรีมนะครับพวกที่ต้องใช้อ่าอันแดงแรกทั้งหมดอ่ะผมคิดว่านาคอสสวยสุดแล้วนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าอ่าแล้วแต่ทุกคนเล่นด้วยบางคนเขาไม่เล่นนาคอสนะครับเขาอาจจะเล่นแวนก็เลือกแวนดีกว่าเรียกว่าเอา skin ที่เราเล่นมากที่สุดอะฮีโร่ตัวไหนเราเล่นมากที่สุดเราก็เลือก skin นั้นนั่นเองนะครับโอเคจังหวะนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็แน่นอนครับถ้าถามว่าพี่ครับทำไมวันนี้พี่ถึงทำคลิปช้าจังเลยครับพี่ เมื่อคืนพี่นอนดึกมากเลยน้องช่วงนี้พี่นอนดึกดึกไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับที่จริง ก็ไม่อยากนอนดึกหรอกแต่ว่าโอ้โหเขาจะมาช่วงนี้มันแบบ routine มันเป็นอะไรไม่รู้มันแบบคือช่วงเนี้ยพี่สอบเสร็จใช่ไหมผมสอบเสร็จปุ๊บ ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับแล้วก็ช่วงพอปิดเทอมปุ๊บปุ๊บเนี่ยผมก็แบบเล่นเกมยับเลยนะครับหลังจากช่วงก่อนนั้นนะคือผมถ้าผมว่างผมอ่านหนังสือว่างอ่านหนังสือว่างอ่านหนังสืออย่างเดียวช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมแป๊บนึงอ่ะแล้วก็เดือนหน้าจะเป็นซัมเมอร์ใช่ไหม คือช่วงนี้ผมก็จะเล่นเกมยับเลยแล้วก็ทำงานช่วงทำงานก็เป็นช่วงห้าโมงเย็นด้วยนะครับทำให้แบบผมทำงานเสร็จสี่ทุ่มใช่ป่ะผมลงคลิปเสร็จ จากที่ผมเป็นคนไม่นอนดึกผมปกติผมลงคลิปว่าผมนอนเลย กลายเป็นผมลงคลิปปั๊บผมเล่นเกมต่อ <laughs> ดูซีรีส์ดูอะไรถึงตีห้าถึงหกโมงอ่ะทุกคน แล้วกลายเป็นแบบ routine ตื่นเที่ยงตื่นบ่ายอ่ะโอ้โหแม่ง routine โคตรเสียนะครับสมมติมันเปิดเทอมจริงๆเนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยน routine ผมใหม่นะต้องอ่านหนังสือต้องอ่านอะไรอีกนะครับต้องก็คือต้องเปลี่ยน routine ใหม่แต่ว่าช่วงนี้ก็คือปล่อยตัวไปก่อนนะครับปล่อยตัวไปก่อน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนสงสัยว่าทำไมทำถึงลงคลิปช้านะครับก็แน่นอนครับตื่นสายครับผมเพิ่งตื่นมาเองแล้วก็มาทำนะครับต้องขออนุญาตขอโทษขอโทษทุกคนด้วยนะครับตื่นสายจริงๆนะครับยอดวิวคลิปนี้น้อยไปเลยครับขอแค่ทุกคนมาคุยกันก็พอโอเคจากนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับแล้วก็ อ่ามันมีกิจกรรมใหม่อีกไหมไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้วนี่ครับผมก็ได้ ผมได้ผลึกมาสามอันจากแบบงงๆเฉยเลยนะครับ แต่กำลังไม่รู้ว่าจะแลกอะไรดีนะครับเพราะว่ายังไม่มี skin ไหนถูกใจเดี๋ยวรอ skin ใหม่มาแล้วค่อยแลกกัน โอเคนะครับก็จะอันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็อย่าลืม อะไรพูดอะไรเนี่ย งงเกิน นี่ทุกคนผมจำได้ผมบอกได้ไหมว่าผมอะ ผมอะแพ้รัวๆใช่ป่ะแต่พอผมมาจับฮีโร่ main ผมอะอ่านี่เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมเล่นทาร่าเป็นเม็ดม่วงใช่ไหมแล้วก็ เวเรสเม็ด ฟ้านะครับแล้วก็ลิดิตเม็ดเขียวนะครับ พอผมกลับมาเล่นทาร่าเท่านั้นแหละ มันเริ่มชนะรัวๆขึ้นไว้ทุกคนเนี่ย เพราะว่าพอผมเล่นเป็นทาร่าผมเล่น offlane ใช่ป่ะผมก็เอาที่ผมใช้สูตรผมนะผมก็คือ rank ผมก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าตอนนี้กำลังไปได้ดีไงผมก็จะเป็น offlane ผมจะชอบหยิบเป็นทาร่า offlane มากกว่าแล้วก็ไปแยกดันแบบว่าดัน creep สูงๆเลยดัน creep เสร็จปุ๊บค่อยเติมเพื่อนดัน creep เสร็จปุ๊บค่อยเติมเพื่อนพยายามแบบว่าผมพยายามจะฉีกดัน creep สมมติเพื่อนมาโถมมาอยู่ช่วงบนกันใช่ปะมาเล่นบนกันผมก็จะลากไปล่างไปหาดัน creep ล่างแล้วค่อยมาเข้า fight อะไรเงี้ยก็คือศัตรูสมมติ
ถ้าสมมติผมสู้เลนได้นะผมดันยับอ่ะอืมผมก็ดันสุดเลยดันแบบว่าให้มันต้องมากันพอพอมันมากันเสร็จปุ๊บเวลามัน fight อ่ะฝั่งมันจะหยุดสี่ป่ะฝั่งฝั่งเฮ้ยผมมันจะมีสี่แล้วก็มีห้านะครับก็ทำให้ชนะ fight มากขึ้นนะครับสำหรับสูตรผมโอเคสำหรับประมาณนี้ก็จะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้กระตุกอีกแล้ว เลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวเรากันไปดูกันดีกว่าว่าใครดูคลิปเราจบบ้าง แม่งกระตุกอีกแล้วงงเหมือนกันนะครับไปดูกันเลย let's go ไป ช่วงนี้กระเป๋าตังค์แห้งมากแน่นอนครับเดี๋ยวจะบอกไว้อีกอย่างนึงครับน้อง H คุณต้องเรียกพี่ด้วย พี เอช New หรือว่าคุณ H New as Read of Power นะครับกิจกรรมใหม่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มี skin ตูเลนใหม่มา skin แบบวารีสวยมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูแต่ว่าต้องเว้นวันที่ยี่สิบเอ็ดด้วยกันแต่คุณว่า สวยมากนะครับผมได้แค่ skin เดียวนะครับตัว skin อวกาศขึ้นมาชดเชยที่จริงน่าจะให้มากกว่านี้นะครับเออจริง เพราะว่ากิจกรรมมาช้านะแต่แต่ทำไมผมได้สามงงเหมือนกัน คุณบอลวชิรวิทย์นี่ครับ นี่ไม่แน่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อัปเดตไปมากเลยครับรอทอร้อยร้อยโท นันทวัฒน์ ทัพพเวศเหรอเนี่ยเฮ้ยร้อยโทเลยเหรอครับเดี๋ยว ของแท้ปะนี่ร้อยโทจริงไหมเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นนะวันนี้ นะครับ เซ็งเลยหมดสองพันจอลิกเตอร์ได้กรอบวิวัฒน์หกเฉยเสียดายเงินมากแม่น้องไอ้นี่กวนแล้วเนี่ยมันกรอบวิวัฒน์หกแพงกระตายเป็นสามพัน โอ้ ต้องดีใจดิวะ คุณสุเอกสัมพันธ์สิริ คุณสุเอกสัมพันธ์สิริกุลสวัสดีครับศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีมากนะครับคุณคมกริตนะครับจำชื่อได้แล้วนะครับมาจนจำชื่อได้แล้วเนี่ยนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งห้ามีรูปยิ้มด้วยนะครับทันไหมครับศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าทันอยู่แล้วนะครับกำลังทำคลิปพอดีนะคุณเอิร์ธพรนิคมเนี่ยอยู่อาก็เซเว่นนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าครับผมเดี๋ยวผมพิมพ์ไปแล้ว กำลังอัดเลย ต้องมีต้องมียอยักษ์เบิ้ลลอลิงด้วย โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอคุณขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่ดูคลิปผมจนจบนะครับเป็นพระคุณอย่างมากนะครับที่มายอดวิวไม่เยอะแต่ยอดคอมเมนต์แม่งเยอะมากชอบมากนะครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่ดูคลิปผมจบนะครับอยากจะกราบอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันที่จะมีข่าวมาบอกแล้วกันว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมี skin ใหม่ของ อ่าตัวเรนมานะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นราคามาเจ็ดร้อยคูปองถึง หนึ่งพัน คูปองประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะไม่เกินนี้หรอกนะครับสมมติมาประมาณนี้จริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า skin Violet ใครเติม skin ไป Violet ไปเนี่ยแห้งเลยครับแห้งมากนะครับเพราะว่า skin Violet เนี่ย เอาตรงๆก็ เหมือนเหมือนบังคับซื้ออยู่นะดีนะเขาเอา skin Violet ไว้สุดท้ายเพราะว่าแบบว่าเหมือนเราซื้อ skin ที่มันแบบสวยๆหมดแล้วอะแล้วพอ skin Violet มาแม่งโหคนจะเอากรอบโปรไฟล์ไม่ต้องซื้อจริง นะครับเรียกได้ว่ากิจกรรม skin มาใหม่เนี่ยเยอะมากนะครับช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย skin ตัวเลนเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะครับรอเลยรอเลยวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับโค้ดในวันนี้ก็คือหนึ่งห้าศูนย์ห้านั่นเองครับใครดูจบก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบอีกครั้งนะครับไว้เจอกันวันเพจที่สองขอโทษทุกคนด้วยที่ดูคลิปช้านะคลิปยอดวิวคลิปนี้อาจจะน้อยแต่ไม่เป็นไร จะได้รู้เลยครับว่าใครตามดูคลิปเราทุกคลิปบ้างแต่แต่ผมเชื่อว่าคุณ H New S ดิวพาวเวอร์มาแน่นอนแล้วคุณบอลมาแน่นอนนะครับแล้วก็ คุณสุเอกมาแน่นอนคลิปหน้าคุณคมกิจมาแน่นอนนะครับคุณ ยู อาร์ เก้าสิบเอ็ดมาแน่นอนนะครับแน่นอนแต่ว่าคุณเอิร์ธมาแน่นอนแน่นอน ขอดูว่าคุณเอิร์ธมาหรือเปล่านะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วบ๊ายบายครับเจอกันครับผมบ๊ายบายไป